สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับผมพ่อแม่พี่น้องครับผมที่ติดตามรับชมช่องคนทำครัวครับ กับ ครับผมขอบคุณครับผมก่อนสิไปชมคลิปครับก็ขอขอบคุณเอ่อ ครูบาอาจารย์ครับขอบคุณอ้ายทรายนะครับ ที่มีมือนี้ครับผม แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนครับผม ความหู ที่กดไลค์กดแชร์ครับ ที่เขามีความรู้ได้มือนี้ก็ย้อนครูบาอาจารย์ย้อนเพื่อนฝูงนะครับ เพิ่นสอนให้เฮาฟรีๆ บ่ได้คิดเงินนะครับ แต่เฮาก็เลยต้องมาแบ่งปันความรู้ มีความรู้อยู่เฮาก็มาแบ่งปันผู้ที่อยากเรียนรู้นะครับบ่จำเป็นต้องหวงวิชานะครับ หวงไปก็ อยู่กับเจ้าของตายไปก็เอาไปบ่ได้ครับ สู่แบ่งปันกันดีกว่านะครับผมสังคมสิได้น่าอยู่ขึ้นครับผม ครับผมถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเฮาจะได้มี แรงกำลังใจทำคลิปต่อไปครับเพื่อพ่อพี่น้องนะครับผมแล้วก็เพื่อ เอฟ ซี ที่อยากเรียนรู้วิชาการทำมาหากินนะครับผม ไปชมคลิปกันเลยครับผม มาพบมาพบกันอีกแล้วครับผมคนทำครัว Channel มื้อนี้เขามีเมนูแปลกๆครับ มานำเสนอครับ เราเป็นคนทำครัวครับผมเราต้องเฮ็ดได้ทุกเมนูครับผมว่าจะเป็นอาหารไทยอีสานหรือว่าญี่ปุ่นครับผม เราต้องเฮ็ดได้ครับผมสี่ไปใส่เราต้องเฮ็ดได้เบิดครับ เดี๋ยวมื้อนี้เราสิมา แบ่งปันครับพี่น้อง ความรู้ครับเล็กๆน้อยๆครับ เดี๋ยวรอติดตามชมครับว่าจะมาทำเมนูอะไรครับวันนี้ครับ นี่ครับพี่น้องวัตถุดิบของเรา หนวดปลาหมึกครับหนวดปลาหมึกเมื่อติดตามชมนะครับ อืมไปเลยครับบ่อหลายใหญ่ห่างครับเจ็บต้นผ้าว่าครับบ่อหลายใหญ่ห่าง เออ จวดจัดฟานปึ้มเลยครับพี่น้องจัดไปครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการ ปรุงครับปรุง โอเคครับ นี่ครับพี่น้องหลังจากแยกปลาหมึกเท่ากับทำการ นี่ครับ คั่นเศร้าด้วยเกลือครับคั่นไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ เพื่อความสดครับ จากข้าว ล้างไม่เอาเลยสามน้ำนะครับคั่นเกลือมาเลยครับ ก็จะได้สดๆแบบนี้ครับ เดี๋ยวรอติดตามชมครับว่าเขาจะเอาไปเห็นยังครับพี่น้องครับ เราไปทอดกันทอดกัน เราจะมาทำการทอดครับพี่น้องเอ้ยทอดทอด เดี๋ยวให้ให้เชฟปีศาจทอดให้ครับมือปีศาจครับ ขยำขยำขยำแล้วก็ทอดครับพี่น้อง มันเป็น นี่ครับ แล้วก็จะทอดทอดทอดแบบนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ กลับมาแล้วครับกลับมาแล้วครับกลับมาแล้วหลังจากที่ไปถอดมาแล้วกลับมาแล้วครับเดี๋ยวต่อไปครับเชฟดาวกับสิเฮ็ดสลัดมันบอกเชฟ
แม่นค่ะ
ครับนี่ครับ
อันนี้คือผักสลัดเด้อค่ะ
ผักสลัดครับ
เอาผักสลัดใส่ แครอท แตงกวา
นี่ครับ เมื่อนี้เราสิเฮ็ดสลัดปลาหมึกครับอิกะเทมปุระสลัดครับผมนี่ครับเดี๋ยวเราเตรียมผักสลัดไว้นะครับเราก็จะใส่น้ำสลัดนี่ครับที่เราปรุงขึ้นมาเป็นพิเศษซอสที่เราปรุงเองครับผมโดยสไตล์ช่องคนทำครัวครับครับนี่ครับนี่ครับซอสนี่สูตรพิเศษครับลูกค้าติดใจหลายครับซอสนี้ครับนี่ครับหมึกที่เราทอดแล้วครับจะได้อย่างนี้ครับกรอแคแรงครับกรอแคแร
หนวด
<laughs> หนวดปลาหมึกครับเฉพาะหนวดมันครับเกสโซภาษาญี่ปุ่นก็เรียกเกสโซครับเกสโซเทมปุระเราก็จะเรียงใส่ครับนี่ครับเดี๋ยวเชฟดาวจัดการครับผมเป็นเมนูง่ายๆนะพี่น้องเด้อเมนูที่แสนจะง่ายๆครับผมนี่ครับเบิ่งครับพี่น้องจะได้กินบ่ก็ตามด้วยไข่หวานสักสองชิ้นครับพี่น้องนี่ครับเราก็สิมีหอมทอดครับนี่นี่คือหอมเจียวครับหอมที่เราเจียวเองครับทอดเองเราก็จะใส่ด้วยน้ำสลัดครับนี่ครับใส่หอมเข้าไปครับใส่น้ำสลัดอีกไหม
เอาน้ำสลัดอีก
นี่ครับเราจะใส่น้ำสลัดอีกรอบนึงครับเพื่อความอร่อยโอ้โหเบิ่งแน่พี่น้องนี่นี่ครับตามด้วยไข่กุ้งนิดหน่อยครับโตบิโกะอ่าเบิ่งแน่พี่น้องเป็นยังไงครับนี่ครับหนึ่งเมนูครับผมอิกะครับเกตโซสลัดครับนี่พี่น้องครับเป็นไงครับเชฟดาวโอเควะครับเป็นตาแซ่บวะครับ
เป็นตาแซ่บค่ะ
โอ้ลองชิมหนึ่งคำครับหยิบเลยครับ
หยิบเลยบ่คะ
หยิบเลยครับระวังลวกปากนะครับมันฮ้อนๆครับ โอ้สุดยอดครับเชฟครับ ฝากนำเสนอนะครับหนึ่งเมนูครับผมนี่ครับใกล้ๆครับ เกสโซ salad ครับผมสไตล์คนทำครัวครับผม ครับผมก็จบไปแล้วครับสำหรับการแนะนำเมนูครับผม เอ่อขอฝากนะครับผมจาก เอฟ ซี ท่านใดที่อยู่ทางกรุงเทพครับสนใจสนใจ อยากริมลองอาหารญี่ปุ่นครับจากเชฟที่มีประสบการณ์มากกว่า สามสิบ ปีนะครับเรียนเชิญครับผมร้านฮิคารุครับ ฮิคารุ Japanese Fusion ครับผมลาดกระบังครับผม แล้วก็อีกร้านหนึงครับผมที่ พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่อยู่ทางหนองคายนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับผมที่ร้านเซโกะครับผมหนองคายครับผม แล้วก็ขอฝากทาง เอฟ ซี แฟนเพจครับผมที่เบิงของเราอยู่ ทางประเทศนอร์เวย์ครับผม เขามี เอฟ ซี ที่เป็น ขายอาหารญี่ปุ่นครับและก็อาหารไทยที่เป็น food truck นะครับผม เดี๋ยวแต่ละร้านเดี๋ยวผมขึ้นเพจไว้ให้ข้างล่างนะครับผมฝากติดตามแล้วก็ฝากแล้วก็ไปลองเมืองไหนได้ครับผมขอบคุณครับ